นายทองขาวดีเสมอเป็นพี่ชายของพระชัยอารักขโตวัดดาวเรืองจังหวัดปทุมธานี มีอาชีพขับรถแท็กซี่หารายได้เลี้ยงครอบครัว นายทองขาวขับแท็กซี่กะกลางคืนเนื่องจากชอบอากาศเย็นสบายและรถไม่มากเหมือนกลางวัน ขับตั้งแต่พลบค่ำไปเลิกเอาใกล้สว่างทุกวัน วันหนึ่งเวลาประมาณตีหนึ่ง นายทองขาวขับรถแท็กซี่ตระเวนไปถึงบริเวณวงเวียน 22 กรกฎาคม ขณะพารถอ้อมวงเวียนก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่ด้านหน้าวงเวียน แสดงท่าทางว่ากำลังรอเรียกรถแท็กซี่ นายทองขาวจึงนำรถเข้าไปจอด ผู้หญิงคนนั้นก็เปิดประตูหลังขึ้นไปนั่งโดยไม่ถามราคา สมัยนั้นไม่มีมิเตอร์ บอกเพียงสั้นๆว่า
ไปสนามม้านางเลิ้ง
นายทองขาวก็ออกรถมุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทางที่ผู้โดยสารสั่ง จากการสังเกตคร่าวๆ นายทองขาวยอมรับว่าผู้โดยสารคนนี้เป็นผู้หญิงรูปร่างหน้าตาเข้าขั้นสวยและแต่งตัวดีแสดงว่ามีฐานะมีสกุล เมื่อรถแท็กซี่แล่นมาถึงมุมสนามม้านางเลิ้ง ผู้โดยสารหญิงบอกให้นายทองขาวไปส่งตรงหน้าโบสถ์วัดเบญจมบพิตร นายทองขาวก็แล่นรถไปตามความต้องการ ระหว่างนั้นก็อดคิดไม่ได้ว่าผู้หญิงคนนี้ใจกล้าจริงๆ ค่อนคืนดึกดื่นเช่นนี้ยังออกมาเตร็ดเตร่ในสถานที่ไม่บังควร และผ่านคิดอกุศลเลยเถิดต่อไปว่าอาจจะเป็นหญิงโสเภณีก็ได้ เพราะละแวกวงเวียน 22 กรกฎาคมซึ่งรับผู้โดยสารหญิงคนนี้มา เป็นบริเวณที่มีหญิงโสเภณีหากินยามวิกาลมากหน้าหลายตา มาถึงบริเวณหน้าโบสถ์วัดเบญจมบพิตร นายทองขาวก็นำรถเข้าไปจอดเทียบกับขอบฟุตบาท เมื่อจอดรถเรียบร้อยก็หันมาเพื่อจะบอกว่าค่าโดยสารเท่าไหร่ แต่นายทองขาวก็ต้องประหลาดใจเมื่อตรงเบาะหลัง ซึ่งหญิงผู้โดยสารนั่งอยู่ว่างเปล่า ไม่มีใครนั่งอยู่เลย ตอนนั้นนายทองขาวยังไม่คิดอะไร คิดว่าผู้หญิงคนนั้นอาจเปิดประตูรถแล้วออกไปจากรถ จึงได้เปิดประตูด้านคนขับออกไปบ้าง แต่มองไปรอบบริเวณก็ไม่เห็นใคร ทั้งๆที่แสงไฟจากโคมบนเสาข้างทางส่องสว่าง หากมีใครอยู่ในบริเวณนั้นก็ต้องเห็น เนื่องจากไม่มีทางแอบซ่อนหลบพ้นสายตาไปได้ นายทองขาวเสียดายค่าโดยสารซึ่งยังไม่ได้รับ จึงได้เดินค้นหาผู้โดยสารที่หายตัวไปอย่างลึกลับ เดินไปดูที่ประตูเข้าวัดก็เห็นปิดประตูเหล็กและใส่กุญแจแน่นหนา ไม่มีใครสามารถผ่านเข้าออกได้อย่างเด็ดขาด นายทองขาวคิดทบทวนดูก็ฉุกคิดได้ว่าไม่มีใครจะเคลื่อนไหวรวดเร็วเหมือนกับผู้หญิงคนนี้แน่เพราะแค่เขาเบรกรถให้จอดแล้วหันไปดูปรากฏว่าหญิงผู้โดยสารได้หายไปแล้วจะว่าเปิดประตูออกไปประตูก็ปิดสนิททั้งไม่มีเสียงเปิดปิดให้ได้ยินเมื่อตามลงไปดูผู้หญิงคนดังกล่าวกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอยนายทองขาวรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัวเมื่อคิดว่าคงเป็นผีโดยสารรถเขามาอย่างแน่นอน พอคิดได้อย่างนั้นนายทองขาวก็รีบเผ่นขึ้นรถแล้วเร่งเครื่องออกรถไปอย่างรวดเร็วไม่อยากคิดได้ค่าโดยสารอีกต่อไป ด้วยความตื่นเต้นตกใจทำให้นายทองขาวขับรถตรงดิ่งกลับบ้านทันทีถอดใจไม่อยากตระเวนรถหาเงินอีกไปถึงบ้านปลุกนางผาดภรรยาให้ลุกมาฟังเรื่องราวขนหัวลุกซึ่งเพิ่งประสบมาหยกๆนางผาดก็พลอยตื่นเต้นตามไปด้วย การประสบพบเห็นผีหรือวิญญาณจากเหตุการณ์ดังกล่าวนายทองขาวควรจะทำบุญทำสังฆทานอุทิศส่วนกุศลไปให้ผีสาวตนนั้นแต่นายทองขาวไม่ได้ทำมีหนำซ้ำยังนำเรื่องนี้ไปเที่ยวเล่าให้เพื่อนบ้านญาติพี่น้องฟังเป็นที่สนุกสนานและไม่คิดว่าจะเกิดผลร้ายอย่างไรในการเอาเรื่องผีนั่งรถแท็กซี่ฟรีไปโพลธนาดังกล่าว อีก5 วันต่อมาหลังจากนายทองขาวรับผีสาวไปส่งที่หน้าโบสถ์วัดเบญจมบพิตรนายทองขาวได้ไปที่บ้านพ่อแม่ของตนซึ่งอยู่ข้างวัดเทพศิรินทราวาสและได้ปีนขึ้นไปบนต้นแก้วเพื่อช่วยตัดกิ่งไม้ที่ยื่นออกมาระชายคาบ้านระหว่างที่ตัดกิ่งต้นแก้วนายทองขาวเกิดพลาดท่าหล่นลงมา อันที่จริงการหล่นจากต้นแก้วไม่น่าจะมีอันตรายร้ายแรงเนื่องจากนายทองขาวขึ้นไปสูงแค่เมตรเดียว แต่นายทองขาวกลับเสียชีวิตคาที่เพราะเอาศีรษะพุ่งลงมากระแทกพื้นจนคอหัก การตายของนายทองขาวเป็นอุบัติเหตุก็จริงแต่มีเรื่องที่น่าพิศวงอยู่เรื่องหนึ่งกล่าวคือนายทองขาวเป็นคนอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองแล้วย้ายครอบครัวมาอยู่กรุงเทพก่อนเข้ากรุงเทพพระที่วัดสิงห์ขันได้ตรวจดูดวงชะตาให้และทำนายว่า เมื่อถึงอายุ37ปีให้ระวังตัวจะถูกผีกระทำจนถึงแก่ชีวิต ในที่สุดนายทองขาวก็สิ้นชีวิตขณะมีอายุ37ปีพอดี ผู้ที่เชื่อเรื่องอำนาจภูตผีวิญญาณวิพากษ์วิจารณ์กันว่าการที่นายทองขาวหล่นจากต้นแก้วคราวนี้คงเป็นเพราะผีสาวที่นั่งรถแท็กซี่ผลักให้ตกลงมาตาย เรื่องของผีสาวรายนี้ยังแสดงฤทธิ์ต่อไปอีกคราวนี้มาปรากฏร่างให้ตำรวจได้พบเห็นและมีสัมพันธ์กันอย่างน่าอัศจรรย์กล่าวคือที่สะพานศรีอยุธยาข้างวัดเบญจมบพิตรจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเฝ้าเป็นประจำทุกคืน อยู่มาคืนหนึ่งมีพลตำรวจมาเข้าเวรเฝ้ายามที่สะพาน พลตำรวจคนนี้เป็นหนุ่มหน้าตาดีเข้าขั้นรูปหล่อคนหนึ่งพลตำรวจคนนี้มาเฝ้ายามไม่กี่คืนก็มีหญิงสาวสวยคนหนึ่งมาพูดคุยด้วยหญิงสาวลึกลับผู้นี้ทำความสนิทสนมกับพลตำรวจอยู่หลายคืนกระทั่งกลายเป็นความชอบพอรักใคร่กันหญิงสาวก็พาไปที่บ้านของเธอซึ่งอยู่ใกล้ๆกับวัดเบญจมบพิตรและได้สวมสู่หลับนอนกันอย่างมีความสุขเช่นชายหญิงทั่วไป คืนต่อมาเมื่อพลตำรวจมาเข้าเวรเฝ้ายามที่สะพานศรีอยุธยาหญิงสาวก็จะมาอยู่เป็นเพื่อน หลังจากออกเวรแล้วหญิงสาวก็จะพาพลตำรวจหนุ่มไปที่บ้านของเธออีกเหตุการณ์ดำเนินไปเช่นนี้เป็นเวลาเกือบเดือน ต่อมามีเพื่อนตำรวจซึ่งไปเฝ้ายามที่สะพานดังกล่าวและพบเห็นหญิงสาวคนนั้นมาปรากฏจึงเล่าต่อๆกันว่าเป็นผีสาวมาหลอกหลอนทำให้พวกตำรวจเฝ้ายามพากันขยาดหวาดกลัว พลตำรวจรูปหล่อได้ยินเพื่อนเล่าถึงหญิงสาวลึกลับที่เป็นผีก็เกิดสงสัยว่าผู้หญิงที่ตนมีความสัมพันธ์ด้วยน่าจะเป็นคนเดียวกัน เพราะมีพฤติกรรมแปลกๆหลายอย่างดังนั้นเมื่อมาเข้าเวรที่สะพานตอนกลางคืนและหญิงสาวมาหาแล้วพาไปหลับนอนที่บ้านของเธอ พลตำรวจจึงพยายามจดจำเส้นทางและสถานที่แวดล้อมเอาไว้เมื่อกลับออกมาจากบ้านตอนใกล้สว่างจึงย้อนกลับไปอีกแต่ก็ไปไม่ถูกจำอะไรไม่ได้เนื่องจากสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปหมดไม่มีอะไรคุ้นตาเลย คืนต่อๆมาพลตำรวจก็ยังไม่เลิกล้มความพยายามคราวนี้ถึงกับจดจำระยะทางโดยนับเป็นก้าวว่าเดินไปกี่ก้าวจึงไปถึงบ้านของหญิงสาว เมื่อหญิงสาวให้กลับไปตอนใกล้สว่างจึงนับก้าวย้อนกลับไปตามทางเดิมปรากฏว่าหาไม่พบบ้านของหญิงสาวครั้นจะขออยู่กับหญิงสาวจนสว่างเธอก็ไม่ยอมให้อยู่ผลักไสไล่ให้เขาออกจากบ้านไปก่อนพระอาทิตย์ขึ้นทุกครั้ง พลตำรวจอดใจสงสัยอยู่ไม่ไหวจึงถามหญิงสาวตรงๆว่าบ้านเธออยู่ตรงไหนเขาไปหาตอนกลางวันแต่หาไม่พบหาอย่างไรก็ไม่เจอ หญิงสาวพูดแต่เพียงว่า
เธอหาบ้านฉันไม่ถูกน่ะสิ
ความระแวงสงสัยของพลตำรวจมีมากขึ้นเรื่อยๆคืนไหนที่เขามาเข้าเวรหญิงสาวลึกลับผู้นี้จะมาหาตรงตามเวลาทุกครั้งและชักชวนยั่วยวนให้เขาตามไปที่บ้านเพื่อมีความสุขด้วยกันที่บ้านของเธอมีเธออยู่คนเดียวถามถึงพ่อแม่พี่น้องเธอก็พูดจาบ่ายเบี่ยงไม่ยอมตอบครั้นจะมาหาตอนกลางวันเธอก็ห้ามไม่ให้มาโดยอ้างนั่นอ้างนี่พลตำรวจเคยแอบทำเครื่องหมายเอาไว้เป็นที่สังเกตเพื่อจะไปที่บ้านหญิงสาวได้ถูกครั้นถึงตอนกลางวันกลับไม่เห็นเครื่องหมายที่ทำไว้ไม่รู้ว่าเครื่องหมายเหล่านั้นหายไปได้อย่างไร ในที่สุดพลตำรวจรูปหล่อก็แน่ใจว่าหญิงสาวลึกลับที่เขามีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งด้วยคนนี้ คงไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาอย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้เขาจึงทำเรื่องขอย้ายไปประจำสถานีตำรวจนางเลิ้งโดยไม่บอกกล่าวให้ผีสาวรู้เรื่อง และเชื่อว่าจะหนีไปให้พ้นจากการรังควาน แต่เขาคิดผิดถนัด เพราะผีสาวได้ติดตามไปจนพบ ไม่นานต่อมาพลตำรวจหนุ่มก็ล้มป่วยและเสียชีวิตในเวลาอันสั้น นับจากนั้นหญิงสาวลึกลับก็หายไปไม่ปรากฏร่างมาให้เห็นอีกเลย